กองกำลังทหารจับเราสองฝ่าย ตอนนี้ทหารทั้งหมด ได้ล้อมซ่องโจรไว้หมดแล้ว
เฮ้ย
ส่งตัวรุ้งทองออกมาเดี๋ยวนี้
พ่อ แกฝันน่ะ
มันมาล้อมซ่องโจรเรา
เออ
เราก็มีสมุนน้อย ไอ้สวย ทำยังไงดีวะ
อะฮะ
ฮะ
อะยังไงล่ะมันจะมาทวงผู้หญิง
มีใครอยู่หรือเปล่าวะส่งตัวรุ้งทองออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไม่ยอมหรอกเว้ยผู้หญิงน่ะอยู่ในซ่องโจรพ่อเราอุตส่าห์ช่วยเขามาแล้วเราจะปล่อยให้เขาไปรับอันตรายได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เฮ้ยพวกมึงอะอยู่ข้างนอกใช่ไหม
เออ
พวกกูเป็นโจรกูไม่ยอมให้ผู้หญิงมึงไปหรอกเว้ยกูน่ะจะให้พ่อออกไป เฮ้ย ไอ้สวยพ่อสู้เขาพ่อ
ถ้ามึงไม่อยากตายส่งตัวรุ้งทองมาเดี๋ยวนี้
ไอ้
ลุงทอง มึงอยากได้ลุงทองเหรอวะ
ที่นี่ไม่มีแล้วเว้ยลุงทอง
เฮ้ย เฮ้ย
ตายซะ
พ่อ พ่อ
โอ้โห
พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า
มึงโดนแทงมึงแอนยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
พ่อ พ่อ ไอ้พวกเลวมึงทำพ่อกู กูจะสู้จนตัวตาย
สู้ไงของมันวะ
พ่อ พ่อ ข้าขอตายอย่าฆ่าแก ข้าขอตาย
ไอ้เสือ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะไปตายที่อื่นไป
ไอ้สวย สวย
เอา ระวังไว้ยังไง
ใครทำพ่อกู ใครทำพ่อกู ใครวะ
กูเอง เป็นคนฆ่าพ่อมึง
มึงเหลืออีก2 เม็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
สองไฟ
สองไฟเว้ย
มึงฆ่าพ่อกูตายไอ้ใจร้าย มึงจะเอายังไงกับกู
กูไม่ทำอะไรมึงหรอก
มาเลย
มึงเปรียบเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดมึงคิดเอาแล้วกัน
มึงลองบีบเดี๋ยวกูจะขี้รถมือมึงให้ดู
มึงจะตายอย่างราชสีห์หรือว่ามึงจะหนีอย่างสุนัข
บังอาจ อย่าไปกระทืบที่อื่น คนอย่างกูอ่ะลูกเสือลูกตะเข้กูจะไม่ยอมตายด้วยมือของมึงหรอกถ้ากูจะตายกูขอตายด้วยมือตัวเองมึงดู
เฮ้ย ระวังเลยครับ
สะใจอยู่ที่ใด วิญญาณพ่ออยู่ที่ใด พ่อ รอลูกด้วย พ่อจ๋าพ่อ
บังคอ
รอรับศพลูกด้วย พ่อ หายใจไม่ออก พ่อ
เป็นไง ไม่มีคำพูดเลย
เหม็น
แยกย้ายไปค้นซ่องโจร ว่าเจอตัวรุ้งทองหรือเปล่ามีใครบ้างนำตัวมันออกมา
ไปแยกไป เอาเฮ้
อีแก่ ทั้งซ่องโจร มีอีแก่นี่เพียงคนเดียวหรือวะ มึงเป็นใครกัน
กูเป็นเมียของคุณจรนางสิงห์
กูต้องการตัวรุ้งทอง นางเป็นพระกุมารของกู ถ้ามึงรู้ว่านางอยู่ไหน บอกกูมาเดี๋ยวนี้
กูไม่รู้ กูไม่เห็น
กูจะแนะนำตัวให้มึงได้รู้จักว่ากูเป็นใคร กูให้นามว่าองค์ราชบุตรขวัญฟ้า หรือในนามขององค์ราชบุตรสองไฟ
ฟ้า ถ้าอย่างนั้น มึงก็คือไอ้ลูกสับเรียบ
อีปะซบ
อย่าทำเมียกู
คนอย่างมึงเป็นได้ก็แค่ ไอ้มันเทศตั้งโต๊ะ ไอ้จุกของขึ้นวอ คนอย่างมึงเป็นได้แค่อีราชบุตรจอมปลอม
อย่าปากดีนะ อีแก
อย่าทำเมียกู
มึงอย่าปากดีนะ มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะแก่ๆอย่างมึง แม้แต่ราชครูหานนรงค์ กูยังฆ่ามันมาแล้วจับไป
นี่มึงฆ่าไอ้หานนรงค์ตายแล้วอย่างนั้นเหรอ กูจะบอกอะไรให้ เวรกรรมมันได้ตามสนองพวกมึงแล้ว ไอ้หานนรงค์มันต้องตายด้วยมือของลูกของมันเอง และโดยเฉพาะมึงเป็นลูกของไอ้หานนรงค์มึงฆ่าพ่อมึงมึงก็คือไอ้ลูกทรพี
อีแก
อย่าทำเมียกู
ก่อนที่หานนรงค์มันจะตาย
อุ้ย
มันชี้หน้าด่ากูไอ้ลูกทรพี
ตายกู
มันหมายความว่ายังไงกันวะอีแก่มึงบอกกูมา
มึงอยากจะรู้เหรอ มึงก็ไปถามพ่อมึงดูสิ
ถามพ่อกูยังไงเหรอวะ ปากดีนะมึง กูจะจับตัวมึงไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเพชรรัตน์เพื่อถามความจริง และกูจะให้เสด็จพ่อของกู ตัดสินชีวิตของมึงอีแก่จับตัวมันไป
ไอ้ลูกทรพี
เอาเฮ้
ชั่วไอ้คนเลว
พ่อ พ่อ
ไอ้เสือ
พ่อจ๋าพ่อพ่อจ๋า
ไอ้เสือ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อเป็นอะไรไหม
ไอ้เสือ
สงสารพ่อ พ่อจ๋า
เอ็นที่พ่อไม่ไหวแล้วเสือ
พ่อไม่ไหวพ่ออย่าเพิ่งตายนะ
เวรกรรมของพ่อมันตามติดพ่อมาแล้วลูก
ตั้งแต่ข้าเกิดมาข้าดุแกมั่งด่าแกมั่งทำร้ายแกมั่งก่อนแกจะตายข้าขอกราบศพขอขมาแกหน่อยเถอะ
ไอ้เสือไอ้สวย
ให้ลูกๆได้ไหว้เป็นครั้งสุดท้าย
ไปคนละดอกเว้ย จุด ธูปเทียนนั่งลงขมา ก้มลงกราบบิดา พ่อจะตายแน่คราวนี้ พ่อจ๋า พ่อจะตายแล้ว
ที่ผายถูกทิมตีน เฮียเสือ
พ่อจ๋า
ฟังพ่อนะ
แม่พ่ออย่าเป็นไรนะ
มึงต้องช่วยแม่มึง กลับมาให้ได้ ไปบอกไอ้ตะวัน ให้ไอ้ตะวัน
ครับพ่อ
มันไปช่วยแม่มัน
ได้ครับพ่อ
ข้อสุดท้าย ก่อนที่พ่อจะสิ้นลม
พ่อ
มึง ช่วยตัด
ตัดอะไร
ไอ้นั่นแม่มึง ไปให้พ่อด้วย
พ่อ อ๋อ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 
อะไรไอ้นั่นแม่พ่อ พ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้
พ่อเตือน
อะไรอะ เฮือกสุดท้าย
ตัดอะไรพ่อจ๋า
ไอ้นั่นแม่คืออะไรตัด ลูกชาย
ลูกชายแม่มาให้พ่อด้วย
ผมสัญญาว่าผมจะแก้แค้นให้พ่อให้จงได้ พ่อ ก้มกราบลา น้ำตาไหล มองศพ ที่ตาย
ไม่เช็ด
เป็นรูปเป็นร่าง มองศพที่ตายพ่อตน พ่อต้องเป็นผี หนีพ้น กราบพ่อ อะไรอะพ่อ ตายแล้วเนี่ย หมดสิทธิ์ คิดคนควรใคร พ่อ
แทบสลาย หัวใจลูก
พ่อ
ลูกต้องทุกข์ แท้ๆเหลือแต่แม่ ไม่มีพ่อ โธ่เอ๋ย พ่อตาย
ถ้าหนักใจก็พูดเอาก็ได้ พ่อ มองเห็นพ่อต้องมาตาย เลิกเถอะครับ กลับเถิดทุกคน รีบไป สวดมนต์ปีใหม่
หมดเวลาทำการแสดงกราบขอบคุณ
สวัสดีครับ